จุดธูปแล้วนั่งได้เลยครับ
นี่เรามาไกลนะครับเรา เดี๋ยวผมจะลองเสี่ยงเซียมซีดูนะครับเสี่ยงเซียมซี มีน้อยก็ทำน้อยนะครับมีน้อยทำน้อยมีมีน้อยทำมากเดี๋ยวจะลำบากตัวเองนะครับทำตามจิตศรัทธานะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวผมจะลองเสี่ยงเซียมซีดูนะครับว่าจะได้ตัวไหน หวังว่ามาวันนี้จะได้สามตัวกลับไปฝากแฟนช่องนะครับ สองหนึ่งนะครับสองหนึ่งหนึ่งนะครับสองหนึ่งหนึ่ง มันเลขตัวนี้มันจะออกยากหน่อยนะครับ สองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองมันเลขมันอั้นมานานแล้วนะครับตัวนี้ หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งนะหนึ่งหนึ่งเอาถ้าใครชอบนะครับไอ้ไข่ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะนำไปลุ้นนะครับนำไปลุ้น ถ้าใครชอบ หนังสติก มาด้านนี้ด้านนอกก็จะเป็น ปิดทองลูกนิมิตนะครับ โอ้โหดูจากร่องรอยการ ปิดเนี่ย ดูแค่นี้ก็รู้นะครับแรงศรัทธาขนาดไหนนะครับ ที่วัดโปรยฝนนะครับท่านใดสนใจเดินทางมาก็มาได้นะครับมาสะดวกสบายเดินทางนะครับ
ข่าวช่องแปด ของช่องแปดอ่ะ
เรามีน้อยเราก็ทำน้อยนะครับ เซียมซีนะครับเซียมซีผมเสี่ยงได้ สิบเอ็ด เสี่ยงได้สิบเอ็ดสิบสอง หนึ่งหนึ่งสองสอง อืมเอาเอาไปลุ้นหน่อยแล้วกัน แต่ว่าผมเสี่ยงเป็นตัวเลขนะครับผมเสี่ยงเป็นตัวเลขมันได้ หนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่งหนึ่งสองกับหนึ่งหนึ่งนะครับหนึ่งสองกับหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองกับหนึ่งหนึ่งโอ้มือสั่นคือเป็นคนบ่ได้กินข้าวเนาะพี่น้องเลย ก็ยังไม่ได้กินข้าวจริงๆนะครับตื่นมาก็มาเลยนะครับ นี่ โอ้ ห้าสามสองนะครับ ห้าสามสองกับสองเจ็ดแปด สองแปดซื้อไม่ได้หรอกสองแปดนี่อันนะครับอันแน่ๆนะ นี่นะครับเสียง ซี เอ็ม ซี นะครับ ถ้าใครจะเอา ไปซื้อหนึ่งหนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหรือหนึ่งสองหรือจะเป็น ห้าสามสอง หรือจะเป็น สองเจ็ดแปดอุ้ยเลขสวย เจ็ดแปด สวยสวยสวยนะครับ สวยมาก จริง ฝันดีไหมฝันดีไหมฝันดีไหม
ดีครับ
ฝันดีฝันว่ายังไงฝันดี
ดีครับ
ฝันดีฝันยังไงฝันดี
ดีดีครับ
งวดนี้ออกตัวไหนงวดนี้ออกตัวไหน
หนึ่งเก้าครับ
อุ้ยหนึ่งเก้าอีกแล้ว
ครับ
มารอบไหนทำไมออกหนึ่งเก้าเลยออกหนึ่งเก้าทุกรอบเลยนี่นี่
จริงนะพ่อนะ
โอ้ยหนึ่งเก้าทุกรอบเลย
จริงนะครับ จริงนะครับ
เอาตัวอื่นเอาตัวเอาเอาเอาอีกหนึ่งตัวเอาอีกหนึ่งตัวพูดให้ถูกใจเอาอีกหนึ่งตัว
สี่
ตัวไหนอีก
สี่ครับ
ฮะ
สี่
สี่อะไร
ถึงเก้า
สี่หนึ่งเก้า
ครับ
เอาไปตัวไหนออกตัวไหน วันนี้ออกตัวไหน
สี่หนึ่งครับ
ฮะ
สี่หนึ่งครับ
สี่หนึ่ง
ครับ
ชื่ออะไรเราเหรอ
ตูนครับ
ตูน
ครับ
เออสี่หนึ่ง
ครับ
อยากได้อะไรอยากได้อะไร
รถ
รถอะไร
เก่งด้วย
ฮะ
เก่ง
กางเกงกางเกงมีคนซื้อให้ยังกางเกงนี่
ครับ ยังเลยครับ
เอามามาบอกให้ถูกนะครับเอาออกสี่หนึ่งออกสี่หนึ่งเอากี่ตัว
ครับ อย่างตัวครับ
เอาสองตัว
จ้ะ
สองตัวนะ
ครับ
อ๋อพี่ตูนพี่ตูนก็บอกว่าสี่หนึ่งนะครับสี่หนึ่ง อันนี้ก็ ต้องขอบคุณพี่ตูนนะครับพี่ตูนเขาบอกว่าออกสี่หนึ่งถ้าใครชอบเลขพี่ตูนนะครับสี่หนึ่งหนึ่งสี่ โอเค สี่หนึ่ง
ครับ
ชัวร์
ครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
โอเค
ครับ
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมจับมือหน่อยจับมือหน่อยจับมือจับมือจับมือเออตัวนี้ชัวร์เนาะ
ครับ
อ่า นี่